สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆชั้นป .4 ทุกๆคนนะคะ วันนี้เนี่ยก็มาพบกับครูต่ายอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาไทย จากคลิปที่แล้วเนี่ยเด็กๆจำได้ไหมคะว่าคุณครูสอนเรื่องอะไรไป ใช่แล้วค่ะ คุณครูสอนเรื่องมาตราตัวสะกดนั่นเองค่ะ คุณครูหวังว่าเด็กๆยังจำกันได้นะคะ และในคลิปนี้เนี่ยคุณครูก็จะมาสอนเรื่องไตรยางศ์นั่นเองค่ะ เด็กๆอยากทราบไหมคะว่าคำว่าไตรยางศ์เนี่ยคืออะไร ถ้าเด็กๆอยากทราบเนี่ยเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับคำว่าไตรยางศ์พร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย ไตรยางศ์คืออะไร ไตรในที่นี้นะคะ หมายถึง 3 ดังนั้นแล้วเนี่ยไตรยางศ์จึงหมายถึงการนำเอาพยัญชนะไทยทั้ง 44 ตัวมาแบ่งออกเป็น 3 หมู่ค่ะ หรือที่เรียกกันว่าอักษร 3 หมู่นั่นเอง เด็กๆอยากทราบไหมคะว่าในอักษร 3 หมู่ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้พร้อมๆกันในหน้าถัดไปค่ะ อักษร3หมู่นะคะ จะประกอบไปด้วย อักษรกลาง อักษรสูง และอักษรต่ำค่ะ แต่ในอักษรต่ำนะคะ จะแบ่งออกด้วยกันเป็น2กลุ่ม นั่นก็คือ อักษรต่ำคู่ และอักษรต่ำเดี่ยวค่ะ เรามาเริ่มกันที่อักษรกลางกันเลยนะคะ อักษรกลางหมายถึงพยัญชนะที่มีพื้นเสียงเป็นเสียงสามัญ มีด้วยกันทั้งหมด 9 ตัวค่ะ ได้แก่ กอไก่ จอจาน ดอชฎา ตอปะตัก ดอเด็ก ตอเต่า บอใบไม้ ปอปลา และออ่างค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูก็มีหลักการจำอักษรสามหมู่ง่ายๆ มาให้เด็กๆฝึกท่องกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่อักษรกลางอักษรแรกกันดีกว่าค่ะ นั่นก็คือ ไก่ จิก เด็ก ตาย บน ปาก โอ่ง พร้อมกันนะคะ ไก่ จิก เด็ก ตาย บน ปาก โอ่ง ไก่ ตรงกับพยัญชนะกอไก่ จิก ตรงกับพยัญชนะจอจาน เด็ก ตรงกับพยัญชนะดอเด็กและดอชฎา ตาย ตรงกับพยัญชนะตอเต่าและตอปะตัก บน ตรงกับพยัญชนะบอใบไม้ ปาก ตรงกับพยัญชนะปอปลา โอ่ง ตรงกับพยัญชนะออ่างค่ะ ถัดมานะคะเราก็จะมาต่อกันที่อักษรสูงค่ะ อักษรสูงหมายถึงพยัญชนะที่มีพื้นเสียงเป็นเสียงจัตวา มีพยัญชนะด้วยกันทั้งหมด 11 ตัวค่ะ ได้แก่ ขอไข่ ขอขวด ชอชิง ทอฐาน ทอถุง ผอผึ้ง ฝอฝา สอสารา สอฤษี สอเสือ และหอหีบค่ะ ต่อมานะคะหลักการจำอักษรสูงค่ะ หลักการจำอักษรสูงก็จำง่ายๆพอๆกันกับหลักการจำอักษรกลางเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มพร้อมๆกันเลยนะคะ ผี ฝาก ถุง ข้าว สาร ให้ ฉัน พร้อมกันนะคะเด็กๆ ผี ฝาก ถุง ข้าว สาร ให้ ฉัน ผี แทนพยัญชนะผอผึ้ง ฝาก แทนพยัญชนะฝอฝา ถุง แทนพยัญชนะทอถุงและทอฐาน ข้าว แทนพยัญชนะขอไข่และขอขวด สาร แทนพยัญชนะสอเสือ สอศาลา และสอฤษี ให้ แทนพยัญชนะหอหีบ ฉัน แทนพยัญชนะชอชิงค่ะ
มาในช่วงสุดท้ายกันแล้วนะคะ นั่นก็คืออักษรต่ำ อักษรต่ำนะคะจะมีทั้งหมด 24 ตัวค่ะ ซึ่งสามารถแบ่งได้เป็น 2 กลุ่มด้วยกัน นั่นก็คือ อักษรต่ำคู่ และอักษรต่ำเดี่ยวนั่นเองค่ะ เรามาเริ่มกันที่กลุ่มแรกกันเลยนะคะ นั่นก็คือ อักษรต่ำคู่ อักษรต่ำคู่นะคะ หมายถึงอักษรต่ำที่มีเสียงคู่กับอักษรสูง มีด้วยกันทั้งหมด 14 ตัวค่ะ ได้แก่ คอควาย คอคน คอระฆัง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า ทอทหาร ทอธง พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา และฮอนกฮูกค่ะ ต่อกันที่หลักการจำอักษรต่ำคู่กันเลยนะคะ นั่นก็คือ พ่อ ค้า ฟัน ทอง ซื้อ ช้าง ห่อ อีกครั้งนะคะ พ่อ ค้า ฟัน ทอง ซื้อ ช้าง ห่อ พ่อ แทนพยัญชนะพอพานและพอสำเภา ค้า แทนพยัญชนะคอควาย คอคน และคอระฆัง ฟัน แทนพยัญชนะฟอฟัน ทอง แทนพยัญชนะทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า ทอทหาร และทอธง ซื้อ แทนพยัญชนะซอโซ่ ช้าง แทนพยัญชนะชอช้าง และชอเชอ ฮอ แทนพยัญชนะฮอนกฮูกค่ะ มาในหมู่สุดท้ายกันแล้วนะคะ นั่นก็คือ อักษรต่ำเดี่ยว อักษรต่ำเดี่ยวหมายถึงอักษรต่ำที่ไม่มีเสียงคู่กับอักษรสูงนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 10 ตัวได้แก่ งองู ยอหญิง นอเณร นอหนู มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน และรอจุฬาค่ะ ถัดมานะคะเป็นหลักการจำอักษรต่ำเดี่ยวค่ะ นั่นก็คือ งู ใหญ่ นอน อยู่ ณ ริม วัด โม ลี โลก พร้อมกันนะคะ งู ใหญ่ นอน อยู่ ณ ริม วัด โม ลี โลก งู แทนพยัญชนะงองู ใหญ่ แทนพยัญชนะยอหญิง นอน แทนพยัญชนะนอหนู อยู่ แทนพยัญชนะยอยักษ์ ณ แทนพยัญชนะนอเณร ริม แทนพยัญชนะรอเรือ วัด แทนพยัญชนะวอแหวน โม แทนพยัญชนะมอม้า รี แทนพยัญชนะรอจุฬา โลก แทนพยัญชนะลอลิงค่ะ ก่อนจะจบบทเรียนนี้ไปนะคะ คุณครูก็มีกิจกรรมสนุกๆมาให้นักเรียนร่วมกันเล่นค่ะ โดยกิจกรรมนี้นะคะมีชื่อว่าคำไหนอะไรเอ่ย กติกาก็มีอยู่ว่านะคะ ในแต่ละข้อเนี่ยคุณครูก็จะมีคำมาให้นักเรียน 3 คำด้วยกันนะคะ โดยให้นักเรียนสังเกตว่าคำไหนตรงกับหมู่อักษรอะไรนะคะ แล้วก็เลือกตอบลงไปให้ถูกต้องค่ะ โดยแต่ละข้อนะคะ คุณครูก็จะมีเวลาจำกัดให้เพียง 5 วินาทีเท่านั้นค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ย เราไปเริ่มเล่นกันเลยค่ะ
ข้อที่ 1 พยัญชนะต้นของคำใดอยู่ในหมู่อักษรสูง 1. ภมร 2. นกยูง 3. ข้าวสวย
เฉลยนะคะ ข้าวสวยนั่นเองค่ะ
ข้อที่ 2 พยัญชนะต้นของคำใดอยู่ในหมู่อักษรต่ำ 1. เห็ดหอม 2. แท็กซี่ 3. ประดู่ เฉลย แท็กซี่ค่ะ ข้อที่ 3 พยัญชนะต้นของคำใดอยู่ในหมู่อักษรกลาง 1. โกงกาง 2. ฉัตร 3. ผีเสื้อ เฉลย โกงกางค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เกมที่จบไปเมื่อสักครู่นี้ สนุกกันไหมเอ่ย เด็กๆตอบคำถามกันถูกหมดทุกข้อเลยใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ สำหรับบทเรียนในวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ